สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่าน ชาวลัคนาราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ภาพรวมของชาวลัคนาราศีมังกร ช่วงนี้จิตใจของมังกรคิดในเรื่องต่างๆละเอียดอ่อนมาก มีความมั่นใจในเรื่องการงาน สิ่งที่แบกรับมาอย่างยาวนานจะลงเอยจากจุดที่ยากที่สุดไปได้นะคะ ผ่านพ้นไปได้จะเริ่มมีความสุขมากยิ่งขึ้นอารมณ์ความรู้สึกจิตใจใต้สำนึกของชาวลัคนาราศีมังกรคืออยู่ในจุดสถานการณ์คับขันของชีวิตการเงินแทบจะหมดบัญชีหมดกระเป๋าเลย อยู่กับคนล้มเหลวมาอย่างยาวนาน แต่มังกรก็สามารถนำพาตัวเองไปสู่จุดวิกฤตผ่านจุดวิกฤตมาได้ นับว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวมังกร เริ่มมีความสุขมากล้น สร้างความฝันให้เป็นจริง สามารถจับต้องได้ โฟกัสอยู่กับภารกิจหน้าที่การงานความรับผิดชอบ แต่จิตใจของมังกรภาวะอะไรบางอย่างนะคะที่เหตุการณ์อะไรบางอย่างมากระตุ้น ความคิดมังกรให้มองย้อนกลับเป็นเรื่องราวอดีตที่เคยผ่านมานะคะ ที่มันพลั้งพลาดโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามรู้สึกเจ็บปวดเสียใจอยากได้รับโอกาสที่ดีเริ่มต้นใหม่ อยากให้มีภาพแห่งความสุขนะคะ ย้อนคืนกลับมาอีกครั้งมีอะไรบางอย่างที่สอนให้ชาวลัคนาราศีมังกรเข้าใจทุกอย่างลึกซึ้ง มีมุมมองที่ละเอียดอ่อนโยนมากขึ้นในการปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อความอยู่รอดในสถานการณ์จริงที่เป็นอยู่เรื่องชีวิตโดยรวมประสบผลสำเร็จการงานดีมากแต่ภาวะแห่ง สภาพจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของชาวลัคนาราศีมังกรยังไม่สุดทางยังไม่เคลียร์ค้างคาใจอยากแก้ไขตรงนั้นแต่ก็มีความรู้สึก อายไม่สู้หน้าไม่สู้กับเหตุการณ์บางเหตุการณ์คาดหวังโอกาสที่ดีให้เกิดขึ้นอีกครั้งนะคะการงานของชาวลัคนาราศีมังกรดวงการงานมังกรตกอยู่ในสถานการณ์ที่ตกอับมานานมากเช่นแช่แข็งในเรื่องตำแหน่งงานทำงานดีๆแต่ไม่มีใครมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่ทำถูกกลั่นแกล้งถูกปิดดวงชะตาเหมือนกับชีวิตมังกรอยู่ในสภาวะจนมุมด้วยบุญกุศลรองรับมังกรไว้ทำให้สามารถพลิกสถานการณ์จากร้ายที่สุดเป็นโชคดีที่สุดเป็นการประสบผลสำเร็จแบบที่มังกรรู้สึกภูมิใจมากกับการได้รับข่าวดีทางการงานก่อนนี้มังกรกดดันอยากลาออกตอนนี้ความคิดเปลี่ยนไปสังคมเพื่อนร่วมงานลูกค้าให้คุณค่ากับชาวลัคนาราศีมังกรมากมีกำลังใจอีกครั้งนะคะเพราะฉะนั้นณตอนนี้ชาวลัคนาราศีมังกรทำงานหนักมากถูกรับมอบหมายถูกคาดหวังเรื่องยอดขายที่เยอะมากกับโปรเจกต์ใหม่กับงานสำคัญทำให้มังกรเหนื่อยล้ามากนอนไม่ค่อยหลับจิตใจคิดเยอะไปหมดเลยไม่สามารถจับในความต้องการของตัวเองได้ว่าจะเอาแบบไหนกันแน่นะคะทุกอย่างมันรวนต้องการความชัดเจนในการวางแผนกับอนาคตตัวเองและเกี่ยวข้องกับความรักมาแทรกตรงนี้ด้วยว่าจะมีเวลากับครอบครัวไหมกับคู่รักไหมดูสับสนคิดเยอะมากมองการไกล พยายามนะคะย่อระยะทางให้ใกล้จับต้องได้เป็น step ไปนะคะมังกรวันต่อวันเลยค่ะจะทำให้มังกรดีขึ้นตอนนี้นะคะการงานเริ่มมีข่าวดีติดต่อประสานงานมีการตอบรับที่ดีมากๆค่ะงานจะเข้าสู่สภาวะปกติมังกรภูมิใจในตัวเองนะคะสุขภาพทำงานหนักพักผ่อนให้เต็มที่เป้าหมายการทำงานคือเวลาอยู่กับครอบครัวก็คือแอบนะคะปูทางธุรกิจส่วนตัวของเราไปด้วยเป็นนายตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่มังกรคิดเอาไว้นะคะไม่ได้ทำงานให้กับหลวงกับราชอย่างเดียวนะคะคือทำงานอองค์กรของ คนอื่นแล้วก็ทำงานธุรกิจตัวเองไปด้วยนะคะปูทางเอาไว้อะค่ะอยากมีความรักแท้อยากมีครอบครัวลึกๆและรู้สึกแย่รู้สึกเหงาคาดหวังถึงการเปลี่ยนแปลงคาดหวังถึงแสงสว่างในชีวิตที่สมบูรณ์แบบของชาวลัคนาราศีมังกรทุกอย่างเคลียร์ได้มังกรจะได้สบายใจขึ้นนะคะการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะอยู่ในช่วงที่หนักมากอยู่ในจุดที่หนักมากเป็นหนี้เป็นสินนะชักหน้าไม่ถึงหลังเกิดนะคะเกิดเหตุมัดมือชกเลยที่มังกรจำยอมต้องจ่ายกับภาระหนี้สินที่มังกรไม่ได้ก่อแต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องจ่ายบางคนไปค้ำประกันคนอื่นบางคนโดนโกงไว้ใจคนผิดลงทุนติดขัดมังกรสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้นะคะในเดือนธันวาคมนี้ทำให้การเงินมังกรอยู่ในจุดที่มีความสุขหาเงินได้เยอะมากเริ่มมีความฝันมีความสุขแต่ก็ยังมีภาระที่เกี่ยวกับครอบครัวนี่ก้อนใหญ่เหมือนกันต้องช่วยคนในครอบครัวเคลียร์ปัญหารู้สึกอึดอัดพูดไม่ได้นะคะแต่มาคาบเกี่ยวกับการสร้างความฝันของตัวเองแต่ลึกๆและมังกรอยากดูครอบครัวตัวเองในแต่ละครอบครัวของมังกรมาดึงเงินของมังกรไปหมดเลยทำให้มังกรไม่สามารถก้าวขาออกมาสร้างชีวิตตัวเองได้ต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธบ้างก็จะผ่านไปได้นะคะรับทุกอย่างเข้ามามากจนเกินไปนะตอนนี้มันเลยเลยนักแล้วนะคะเลยมาไกลแล้วปล่อยเลยตามเลยมังกรก็อึดอัดหนักเหนื่อยบางคนโดนทวงหนี้ หาเงินใช้หนี้ไม่ทันสิ่งที่มังกรตั้งใจทำการสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะพลังของเมตตามหานิยมกำลังจะช่วยนะคะให้มังกรมีคนเข้ามาอุดหนุนรักเมตตามังกรมากขึ้นจะผ่านจุดนี้ไปได้เริ่มกลับมามีเงินเก็บนะคะคิดถึงใครบางคนกัลยาณมิตรนะคะอยากพูดคุยแล้วก็เงินก้อนใหญ่ก็จะเข้ามาความรักของชาวลัคนาราศีมังกรคนโสดโสดนานเตอนักโสดนานมากเลยเกิดเหตุการณ์ฝังใจมากับคู่รักเก่าที่พยายามดึงชาวลัคนาราศีมังกรกลับไปทุกวิถีทางที่เขาจะทำได้มังกรสามารถหลุดพ้นตรงนั้นได้ทุกอย่าง happy ทำให้มังกรเข้าใจหลายสิ่งหลายอย่างมากขึ้นที่มาที่ไปของปัญหาความวุ่นวายในชีวิตมังกรช่วงเวลา ชั่งใจนะคะอย่างเชิงกับเหตุการณ์หลายท่านอยากมีความรักครั้งใหม่อยากมีความรักที่อบอุ่นมีเรื่องที่คาใจมังกรอยากได้โอกาสที่ดีนะคะครั้งหนึ่งมังกรมีเกณฑ์เจอความรักที่ดีที่อบอุ่นมากที่เข้ากับครอบครัวมังกรได้เป็นพลังงานความรักที่คนคนนี้อิทธิพลในชีวิตมังกรเรื่องงานเรื่องเงินการดำเนินชีวิตต่างๆเรื่องของการเข้ามา support จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายมาเติมเต็มในชีวิตมังกรคนนี้ทำให้สมบูรณ์แบบอยากมีครอบครัวอยากมีความรักมังกรรู้สึกประหม่าด้วยเขาจะรักมังกรไหมจะยอมไหมดูคิดเยอะอะค่ะกดดันแต่เหตุการณ์ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีถ้าซื่อสัตย์หรือบางคนซ่อนเก็บไม่เปิดเผยนะคะเจอช่วงเวลาที่มีเรื่องร้ายๆมีความสับสนไม่เป็นตัวของตัวเองชาวลัคนาราศีมังกรเสน่ห์แรงสัมผัสได้ ว่านี่ใครคือตัวจริงใครคือตัวปลอมสัมผัสได้นะคะสำหรับคนโสดจะเป็นอย่างนั้นแต่สำหรับคนมีคู่ปัญหาเกี่ยวข้องกับจุดชนวนการเงินหนี้สินการเงินไม่พอใจลำบากในเรื่องของหน้าที่การงานถึงจุดนะคะจุดหนึ่งมีใครคนหนึ่งที่ถูกเอาเปรียบเหมือนดันให้เขาประสบความสำเร็จอีกคนมีชีวิตอยู่เท่าเดิม ถูกลืมถูกมองข้ามคนในครอบครัวของมังกรหรือของคู่มังกรก็ได้ช่วงนี้มังกรเกิดความคิดถึงที่เลิกกันไปนะคะมังกรก็อยากจะกลับสภาวะความหวงห่วงใยความกลัวคนคนนี้มีอิทธิพลกับมังกรมากช่วงเวลาที่ไม่ได้ทำงานจะคิดเรื่องนี้นะคะหยุดความคิดไม่ได้อยากเป็นครอบครัวเหมือนเดิมอยากกลับมาคืนดีกันคาดหวังช่วงเวลานี้เกิดขึ้นอีกครั้งจะรักษาโอกาสนี้ให้ดีที่สุดไม่อยากให้เกิดการแตกแยกเข้าใจผิดทำให้ความรักพังและก็ความไม่เข้าใจกันคนนี้เป็นคนที่ผลักดันให้มังกรประสบผลสำเร็จเรื่องการงานมากที่สุดมีการเจรจาโดยมีคนกลางอยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วยคนที่จะเป็นกาวใจให้กับชาวลัคนาราศีมังกรสำหรับคนมีคู่การดึงเข้ามาสู่ความมั่นคงเป็นทีมเดียวกันคือไม่แยกออกจากกันซ้ายขวาโน่นนี่นั่นไม่เอาแล้วเข้ามารวมกลุ่มกันหมดเลยเหตุการณ์ความรักหนักนะคะความหูเบาเอาคำพูดของคนอื่นมาตัดสินคู่รักของมังกรคนอิจฉาริษยากลัวมีความสุขทำให้ทุกอย่างมันดูแย่ปรับความเข้าใจเพื่อหาข้อเท็จจริงผ่านไปได้แน่นอนเอาใจช่วยสุขภาพทำงานหนักกระดูกสันหลังเส้นไมเกรนเพราะว่านอนไม่หลับต้องดูแลด้วยนะคะชาวลัคนาราศีมังกรจะเจอแบบนั้นหมออ้อยขอให้โชคดีค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนธันวาคมนี้นะคะแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาหน่อยนะคะชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องไปถวายพัดลมให้กับวัดเลยนะคะถวายพัดลมแล้วก็ถวายน้ำดื่ม หมออ้อยขอฝากคลิปสิบสองราศีในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะชมได้สามช่องทางวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วงเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นขอหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไป สนใจดูดวงส่วนตัวได้ที่ ไอ ดี ปุญญวัฒน์ ดอท ออย ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ห้า หก สาม หก สี่ สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นร่ำรวย หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองสมหวังสำเร็จค่ะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองมากองอยู่ตรงหน้าสวัสดีค่ะ